โอ้โหได้เต็มๆเลยงานเนี้ย อันนี้เหตุการณ์รถแก๊สระเบิด โอ้โหใหญ่โต แสดงว่าถังมัน
รถด้วยไหนคนอยู่นะ
ลนคนออกหมดแล้วไม่อยู่หรอกเกี้ย
โอ้ยรถคุณดัง
โอ้มันแสดงว่ามันหลายๆลูกนะแล้วค่อยๆระเบิดทีลูกละลูก โอ้โหใหญ่โต โอ้โห ใครจะเข้าไปดับกูถามจริง มันไหม้นานแล้วเนี่ยนะ รู้สึกว่างานเรารีบเราไม่รีบเลยเนี่ยนะ โอ้โห
แล้วรถคันนั้นเขาไหม้เลยนะ ฟ้า แก๊สนี่มาที่ฟ้าไหม้
เรามีวิ่งมาทางนี้บ้างมั้ย อ้าวรถเก่งเมื่อกี้ไม่ไหม้เลยไหม้แล้ว ตอนแรกไม่ไหม้เลยไหม้แล้วเนี่ย
ใช่